ดีค่ะ วันนี้มารีวิวห้องนอนนะคะ อันนี้จะเป็นหวีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกอันนะคะ เพราะว่าแม่เราเป็นช่างเสริมสวยมาก่อนนะคะ ก็เลยมีหวีแบบนี้นะคะ เยอะมากๆเลยนะ มีกระป๋องทิชชู่นะ แล้วก็เป็นหมวกกันหัวเปียกนะคะ เวลาแบบไม่อยากสระผมนะคะ ซื้อมาที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ราคา 59 บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้เป็นโคมไฟซื้อมาจากเมืองจีนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเราซื้อสก๊อตนะคะ ก็เป็นป๋องทิชชู่กล่อง Happy Birthday วันปีใหม่นะคะ เป็นวันเกิดเราพอดีเลย ทิชชู่นะคะ ก็ใส่เข้าไปนะ เพราะว่ามันเป็นที่ใส่ทิชชู่อยู่แล้วนะคะ คุ้ม ราคาก็ซื้อที่โลตัสนะคะ ไม่รู้ราคานะคะทุกคน จำไม่ได้แล้ว คือนานมากๆอะ แก ตั้งแต่วันปีใหม่เลยแก พวกนี้นะคะเป็นครีมที่ Nunny พี่ชายแม่เราส่งมาให้ฟรีๆเลย นี่จะเป็นอามิกนะคะ อาหารเสริม พ่นใส่ปากนะจ๊ะ เวลาร้อนในนะ ร้อนในปากก็ใช้อามิกนะคะ เนี่ยมีทั้งหมดสามขวด แล้วก็กุญแจประตูรีโมทนะคะ มีประตู คือเป็นประตูเปิดเองได้ถ้าใช้รีโมทนะ เป็นกุญแจสำรอง แล้วก็ที่เก็บหูฟังนะคะ นานมาก ตอนนั้นมี iPhone นะ ของ iPhone นะจ๊ะ โอ๊ย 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 อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาล้างมือลูกพีชนะคะ ติกน้ำนะคะ อะไรอะไรนี่นะคะ จะเป็นที่คาดผมเอลซ่า ซื้อมาราคา 20 บาทนะ เป็นลิ้นชักนะคะ พวกตุ้มหู ตุ้มหูนะคะ มีเพชรด้วยอะ เพชรปลอมนะ แล้วก็พวกแหวนนะคะ ของปลอมทั้งหมดเลยนะ ของจริงอะเป็นหมดแล้วนะคะ สวยงามมาก สั่งมาออนไลน์นะคะ มาเยอะมากๆเลย กระเป๋าที่แถมมาจากการสั่งซื้อของอะไรจากซื้อช้อปปิ้งอะไรนี้ ครีมที่สั่งออนไลน์จาก Facebook ค่ะ มีสามกระปุกนะ ไม่ได้เป็นตัวแทนนะจ๊ะ ส่วนนี้นะคะ น้าให้นะคะ สบู่อะไรก็ไม่รู้นะ Beauty Coder อะไรก็ไม่รู้อะ ไม่แกะให้ดูนะ ก็ครีมจีนนะคะ ซูมให้ดูนะ หนึ่งกระปุก ที่ใส่ของลิ้นชัก อึบ อึบ
เอาไม้แขวนมาเก็บ
มีโบนะคะ แล้วก็กาว แล้วก็ยางเนาะ แล้วก็กิ๊บหนีบ กิ๊บติดผม กิ๊บดำ เป็นประตูนะคะ อันนี้ทำเองเลยนะ โมบาย ค่ะ จะเป็นเตียงที่เรานอนนะ เนี่ย เก็บไม้แขวนเชือกก่อน เนี่ย เตียงที่เรานอนนะคะ ผ้าปิดตา แล้วก็แบบนี่พัดลมนะ แล้วก็นี่แอร์นะคะ เนี่ย มีสวิตช์ไฟ แล้วก็อันนี้นะ ปลั๊กนะคะ ทีวีข้างนอกก็มีนะคะ มีผ้าม่านด้วย แล้วก็อันนี้นะคะ ที่เก็บนาฬิการาคา 70,000 ต้นไม้ประดับห้องนะคะ พวกที่หนีบผม พวกอะไรใด พวกครีม แล้วก็ที่มาร์กหน้า แล้วก็ตู้เก็บทองนะคะ นะคะ มาห้อง อันนี้เป็นห้องเสื้อผ้านะ นี่ก็จะเป็นเตารีดนะคะ พระเอกของเรา ใครไม่มีคือจน ฉีดให้มันเรียบๆนะ รีดเรียบ กลิ่นหอม พัดลมนะคะ พังแล้ว รอเลยอันม่านนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ห้องแต่งตัว ตู้นางสวยมากนะคะ ลูกบิดก็งามเหลือเกิน งามกว่าในห้องอีก เสื้อผ้าทั้งหมดของแม่นะคะ เป็นห้องเสื้อผ้านะ ของแม่คือเยอะมาก แล้วก็แต่ละอันเป็นยี่ห้อนะคะ เป็นยี่ห้อทั้งนั้นเลย แต่ส่วนมากจะใส่อันไม่ยี่ห้อ เพราะว่าเนี่ยของแม่ทั้งนั้นเลย กระเป๋าเดินทางจ้า ส่วนนี้ก็มี นี่ชุดนอนเซ็กซี่ ก็ยังเป็นของแบรนด์อีกนะ เว้ย ตาแดงค่ะ โอ้ย ตะกร้าใส่แมวจำได้ดี เกิดไปเป็นความทรงจำ ร่มอันใหญ่ค่ะ อะไรไม่รู้ มีปลาค่ะ แล้วก็ที่ระบายอากาศ เนี่ยไม้สักอย่างดีเลยนะ ตู้เสื้อผ้าเนี้ยแพงมากเลยนะทุกคน ใส่ผ้านะคะ ตรงนี้เป็นใส่เพื่อใส่ผ้าไว้เผื่อเราโตนะ นะคะ จะเป็นตะกร้าใส่กางเกงในของเรา แล้วก็กางเกงในแม่นะคะ ตะกร้าน้องก็จะเป็นห้องเสื้อผ้านะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นที่ย้อมสีแบบแสบๆนะคะ สีสว่าง แล้วก็นาฬิกา ไม่ได้ใส่นานแล้ว เดี๋ยวต้องเอามาใส่บ้าง นาฬิกานะคะ นี่เวลาเท่าไหร่ เวลานี้แล้วค่ะทุกคน ก็เป็นเวลานี้แล้วนะคะทุกคน ก็แบบกระเป๋าสีแดงนะคะ แล้วก็ที่ย้อมฝุ่ยผมนะคะ เป็นสีเขียวกับสีน้ำตาลมั้ง แล้วก็น้ำยาผงซักฟอก ดราวนี่หอมมากนะคะ แนะนำ ก็เครื่องซักผ้านะคะ ตั้งผ้าเช็ดตัวไว้นะคะ แล้วโถเล็กๆ ยังเก็บไว้อยู่ ยังมีเยี่ยวอยู่เลย ห้องน้ำนะคะ สบายเลย ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ห้องครัว ไม่รีวิว ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นก็จะมีแบบติดสติกเกอร์ มั่ว เนี่ย เขียนคำว่าห้ามมารมาตั้งนานแล้ว เราสะกดได้คำว่าหา ม หอ อามอ หา ไม้โท หา เนี่ย สะกดและได้คำว่าห้ามมาร ตอนนั้นเขียนอะไรไม่เป็น แล้วก็สติกเกอร์ผิดด้านด้วย ในตู้เย็นดีกว่าว่าจะมีอะไรกัน ยูทูบเบอร์สายฮา แข็งหรือยัง โอ้ แข็งแล้ว อุ๊ย อุ๊ย ไม่น่าเลยตัว นี่ก็จะเป็นโกโก้นะคะ ที่แช่เย็นไว้นะคะ ทำยังไง ทำน้ำแข็งนะคะ ก็แข็งได้ประมาณนึงแหละ แก้วมังกร น้ำพุทราที่เอาไปขาย กล้วย กล้วยแก่ นมโรงเรียนค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มสูตรเด็ดกะทิไข่นะคะ แล้วก็ยา แล้วก็น้ำหอมแพงมาก แพงจนแม่ไม่กล้าใช้เลยจ้า ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ นี่เป็นอะไรเอ่ย มาดูกัน อ่ะ ไก่ กาน้ำค่ะ แล้วก็มังกร นี่อะไรอ่ะ นี่เป็นน้ำจิ้มที่กินสุกี้หมดนะคะ แล้วก็แก้วมังกรนะ แล้วก็มาม่านะคะ มาม่าอะไรก็ไม่รู้นะ ที่รู้คือไม่อร่อย นี่ก็วุ้นเส้นนะคะ นี่แล้วก็ชุดน้ำ แล้วก็ทิชชู่นะคะ แล้วก็ทิชชู่ ภาพ เก็บรูปแล้วก็พวกกระเป๋า มุมนี้คือเยอะมากนะคะลืมบอกนะเราขอปรับอิดนะ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดีกว่านะ อันนี้นะคะจะเป็นลายเนซิโกนะคะ อันนี้นะคะราคาไม่บอกดีกว่า อันนี้ก็มี อันนี้ก็มีนะ อันนี้ก็มี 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 อันนี้ก็มีสติกเกอร์ แล้วก็รกรุงรังมากจ้ะ มุมฉันมีเทปด้วยนะเนี่ย เทปเยอะมาก มีเยอะมากเลยนะคะ มุมนี้ เดี๋ยวต่อไปจ้า ยูทูบเบอร์สายฮา สารนี่คือซื้อมาเป็นกระสอบนะจ๊ะ มันคือเยอะมาก หมายว่าอะไรที่ฉันยังไม่มี โต๊ะกินข้าวเหรอ ฉันก็มีแล้วนะ ตู้เย็นฉันก็มี ห้องเสื้อผ้าฉันก็มี ก็มีทิชชู่ก็มี ขนาดน้ำส้มสายชูนี่ฉันยังมีเลยนะ น้ำก็มี เครื่องกรองน้ำก็มี อันนี้ก็มี น้ำได้ มุมเนี่ยเหมือนพละใช่ไหม วิชานั่งนะคะ นั่งแล้วก็แบบใส่หยิบถุงเท้า แล้วก็ใส่ถุงเท้าเนาะ นี่นะคะ คือแบบใส่ของเยอะมาก ทั้งปืนฉีดน้ำ อุ๊ย ทั้งปืนฉีดน้ำ อันนี้ป้ายทะเบียน ตู้เย็นทำเองนะคะ โอ๊ย มันรกรุงรังจนเป็นที่ใส่ขยะแล้วอะ เฮ้ย ก็กระเป๋า กระเป๋าสีแดง สดสวยมากมาย ไม่แกะ เผื่อมีเงิน 100 ล้าน แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นจ้า อะไรอีก อะไรอีกที่ไม่มี น่ารัก ร่มราคาแพง สวิตช์ไฟ พยาน อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ห้องนอนนะ อะไรที่ฉันยังไม่มี ถามเลยค่ะ คำเฮียมา บ๊ายบาย